ก็ <coughs> สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะเคคุงนะฮะวันนี้นะครับผมก็มาอยู่ตรงหน้าทางเข้าเซิร์ฟเลยนะฮะผมจะมาบอกทุกคนว่า มีใคร อยากเล่น กับผมไหม ผมอันนี้นี่คือแบบ <laughs> ผมถามไม่เฉยนะเออมีใครอยากเล่นกับผมไหมถ้ามีใครอยากเล่นใหม่กับผม เดี๋ยวผมจะ ไปเล่นใหม่ให้นะครับเพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันว่าผมอ่ะ เป็นสายฟรีอยู่แล้ว อ่า แต่ว่า ส่วนใครที่อยู่เซิร์ฟ สี่สิบเจ็ด กับผมผมไม่ทิ้งนะผมก็จะกลับมาเล่นเหมือนเดิมจะตามกิจกรรมของเซิร์ฟ สี่สิบเจ็ด ไปเรื่อยๆนะครับส่วนเซิร์ฟใหม่ก็จะเป็นผู้เล่นแบบ ใหม่ๆที่เข้ามาแล้วก็มาเจอกันนะครับหรือหรือคนเซิร์ฟเก่าจะไปอยู่เซิร์ฟใหม่ด้วยก็ได้แบบสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าใครจะเล่นนะครับก็เดี๋ยวผมจะปักหมุดคอมเมนต์ผมไว้ ถ้าใครอยากเล่นใหม่กับผมก็ ไปคอมเมนต์บอกว่าเอ้ยพี่เล่นใหม่เฮ้ยพี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งอะไรเงี้ยเออผมก็จะได้รู้ว่าเล่นใหม่ส่วน ตอนนี้มันมีทั้งหมดเซิร์ฟก็คือเก้าสิบสองเซิร์ฟเวอร์ถูกไหม เก้าสิบสองโซนแล้วกันอ่ะผมเรียกว่าโซนแล้วกัน เนี่ยเก้าสิบสองโซนใช่ไหมผมก็เลยคิดว่าในในเมื่อถ้าทุกคนอยากเล่นใหม่จริงๆ ผมก็จะรอเซิร์ฟเอ้ยผมก็จะรอโซนเนี่ยเออเอาเซิร์ฟแบบไม่ง่ายดี โซนเก้าสิบสามหรือเซิร์ฟเก้าสิบสามอ่ะโอเคไหม เป็นการเริ่มใหม่พร้อมกันทุกคนนะครับ เมื่อไหร่ที่โซนเก้าสิบสามหรือเซิร์ฟเก้าสิบสามขึ้นมา ผมจะไปสร้าง ไอ ดี ไว้เลยดีไหม ผมจะไปสร้าง ไอ ดี ไว้เลย เหมือนเดิมผมก็จะใช้ชื่อเดิมนะครับชื่อเดิมเลยชื่อเดียวกันกับเซิร์ฟนี้เลยนะก็คือเคคุงเหมือนเดิมนะครับทุกคน นะเซิร์ฟเวอร์หรือโซนเก้าสิบสามนะครับทุกคนถ้าใครอยากมาเล่นก็มาเล่นด้วยกันนะครับแล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้วยว่า อยากมาเล่นกับผมเยอะไหมนะครับผมก็จะได้ไปเล่นใหม่กับทุกคนไปเริ่มศูนย์กับทุกคนเลยเออเดี๋ยวผมสร้างกิลด์ด้วยนะครับทุกคนจะได้เข้ามา ผมจะเป็น ผมไม่อยากพูดเลยเอาเอามาใหม่ ผมจะสร้าง เรือโจรสลัดที่ สายฟรี <laughs> ที่ไม่มีเติมไม่มีอะไรเลยนะส่วนอันนี้ผมไม่ได้ห้ามนะ ถ้าใครอยากเติมก็เติมนะครับมันเป็นเอ่อ ความชอบส่วนบุคคลแล้วกัน ผมอยากเติมไหมผมก็อยากเติมแต่ผมไม่มีทรัพยากรนะเออ <laughs> ผมก็อยากเติมนั่นแหละเออไม่ใช่ว่าผมไม่อยากเติมนะผมไม่มีทรัพย์นะครับทุกคน ขนาดคอมผมยังไม่มีเลยเออคิดแค่นี้พอโอเคนะครับก็ตามนี้ เซิร์ฟโซนเก้าสิบสามนะครับถ้ามันมาเดี๋ยวผมจะไปสร้างเลยส่วนใครที่อยากตามมาก็ตามมาได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราเท่านี้ก่อนนะครับเราไปดูในกิจกรรมเซิร์ฟที่เรามีกันอยู่ก่อนนะครับสี่สิบเจ็ดนะว่ามีเซิร์ฟอะไรและมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับอ่ะ ส่วนเซิร์ฟนี้ของเราก็คือกิจกรรมที่จะเข้ามาก็คือจะเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับเป็นกิจกรรม rune นะครับแจก rune แจก หรือเปล่าไม่รู้ว่าแจกหรือเปล่านะครับต้องลองดูนะ <laughs> เออ อ่ะนี่เข้ามาดูกันเลยนะครับมันมันให้เราทำอะไรโอ้มันเฮ้ยมันดีนะ เฮ้ยมันรีมันรีนะทุกคนมันรีทุกวันเลยมันรีหมดเลยเนี่ย โอ้ไม่รีนี่หว่าคิดว่ามันรีถูก ไม่เอ้ยหน้าแตกเลย คิดว่ารีโอ้โห นี่คือ สายฟรี <laughs> อ่ะไปดิรออะไรล่ะเออมาอีกดิ ยังไงอีกทีไหม อีกทีไปดิอุ้ยแต่ผมไม่ค่อยชอบอ่ะอีกทีดิ นี่ไง เอาไปดิมาดิ เฮ้ยมีอะไรอ๋อไม่เอาไม่สนใจไม่สนใจเอ้ยหกร้อยว่ะหูยอย่างแน่น นี่ไงสองใบโอ้โหนี่เลยอย่างแจ่มอื้อหือนี่ สุดยอดอิ่ม อื้อหืออิ่มดีครับรออะไรอันนี้ไหนก็ได้อะให้เขาหน่อยเขามาบ่อย นะครับเรียบร้อยนะอันนี้อะไร ภารกิจ หรือเปล่าโอเคใช่ อ่าอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีอ่าฮะ โอ้โหผมจะเลเวลหนึ่งร้อยแล้วทุกคนผมจะเลเวลร้อยแล้ว โอเคก็อันนี้อะไร <coughs> อันนี้ผมบอกว่าดีมากเลยนะทุกคนถ้าใครมีเพชรเยอะไอ้ถ้าใครมีเอ่อผลผลทองเยอะอะมีผลทองกับผลสีฟ้านะผมผมเรียกแบบง่ายๆเลยนะ ถ้าใครมีผลทองเยอะก็มาซื้อตรงนี้ได้นะเนี่ย เนี่ยซื้อได้นะครับทุกคนแต่ผมมีแค่นี้ นะครับ นี่ก็คือนี่เลยมาเดี๋ยวผมซื้อนี้ให้ทุกคนดู เนี่ยผมอยากได้อันนี้มากเลยนะ <laughs> ลุ้น <laughs> เอ้ยอันนี้ก็อยากได้นะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวนะดูก่อนเอารูนเลยแล้วกันนะครับไม่รอช้าปั๊บ ส่วนตัวรูนตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีนึงนะครับว่า มันมีอะไรบ้างนะเนี่ยดูดิ คือผมจะบอกว่ารูนตรงเนี้ยที่ที่ที่อยู่ตรงเนี้ยเป็นรูนที่ไม่มีขายนะครับทุกคน เออเป็นรูนที่ไม่มีขายนะเนี่ยเนี่ยดูดูแค่รูปอะ มันก็แบบบ่งบอกได้แล้วว่า ว่ามันไม่มีเนี่ย เนี่ยเห็นไหมดูดิไม่เหมือนกันเลยโหคือต้องเลือกดีๆนะทุกคนตรงเนี้ยสำคัญมากเลยนะ ที่จะทำให้แบบพลิกเกมได้เลยนะครับเนี่ยรูนตรงเนี้ย เลือกดีๆนะอืม ก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาอธิบายอีกทีน่าจะเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะคลิปมันจะยาวไปนะส่วนอีเวนต์ตรงนี้ก็รีบๆทำนะครับทุกคน อันนี้เป็นตัวใหม่นะอันนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะอันเนี้ยตัวใหม่ก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบตัวไหนก็เลือกได้เลยโอ้แบตจะหมด <laughs> แบตจะหมด <laughs> โอเคถ้าใครชอบตัวไหนก็เลือกได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีเวนต์อีกอีเวนต์หนึ่งที่ที่ดีอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ เป็นสายเติมอ่ะอืมสายฟรีอย่างเราเราเนี่ยหกพันอ่ะลงทุนเมื่อไหร่ โอ้ยถ้าได้อันนี้ก็ดีนะเออเนี่ยถ้าสุ่มแล้วได้เนี้ยสองหมื่นอ่ะมันก็ดีแต่ถ้าสุ่มแล้วไม่ได้ล่ะ เรียบร้อยเลยนะ <laughs> ไม่มีเงินต่อยอดเลยนะ หมดกันเลย เฮ้ย เฮ้ย เอาได้ของดี โอ้โหนี่เลยผมได้ของดีแบบนี้รอช้าได้ยังไงเออผมต้องไปทำตรง
A few moments later.
ลองดูหน่อย อ่าเจ็ดไทย <laughs> เจ็ดไทยออนอยู่ใช่ไหม ออนอยู่ใช่ไหมไหนขอลองหน่อยสิ ออนอยู่ใช่ไหม ไปเลยนะครับอ่ะมีน้องคนหนึ่งถามผม ว่าระหว่างกราฟเนี่ยกับบิ๊กมัมเนี่ยอันไหนดีกว่ากันถ้าถามถ้าถามผมนะครับในความคิดผมนะผมขอผมขอเลือกกราฟแล้วกัน ในความคิดผมนะผมขอเลือกกราฟนะครับ แต่ถ้าเอาความจริงบิ๊กมัมเก่ง <laughs> เอาความจริงคือบิ๊กมัมนะครับเก่งกว่ากราฟนะครับความจริงเลยนะนี่ผมพูดความจริงเลยนะความจริงคือบิ๊กมัมเก่งกว่ากราฟทำไมผมถึงพูดว่าบิ๊กมัมเก่งกว่ากราฟ บิ๊กมัมเนี่ย อึดกว่านะครับอึดกว่าเลือดเยอะกว่านะครับและก็ damage เยอะกว่านะครับส่วนกราฟเนี่ยก็มีดีอยู่สองอย่างนะครับอย่างที่หนึ่งคือกราฟเนี่ย stun หมู่นะครับส่วนอย่างที่สองเนี่ยคือ ulti หลอด ulti เขาขึ้นเร็วนะครับแล้วก็เป็นตัวโจมตีไกลนะครับอ่าถ้าคุณวางข้างหลังเนี้ยกราฟก็โจมตีได้แต่บิ๊กมัมวางข้างหลังเนี่ยต้องเดิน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 ไม่ใช่ <laughs> ต้องเดินมาตี เนี่ยซึ่งความได้เปรียบเสียเปรียบจะอยู่ตรงนี้นะครับก็คือถ้าสมมติใครเอากราฟไว้ข้างหลังสุดเนี่ยผมบอกเลยว่า เก่ง นะครับแต่ถ้าเอากราฟมาไว้ข้างหน้าก็ก็อีกแบบหนึ่งนะครับอ่าอย่างเช่นถ้าอยู่อย่างเงี้ยอ่ะอยู่อย่างเงี้ย คือบิ๊กมัมอะแทงแล้วกราฟโจมตีเนี่ยคือ perfect เลยแบบโคตร perfect เลยแต่ผมไม่มีไม่มีไม่มีทำ <laughs> เอออ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันนะครับสมมุติว่าถ้าเราเอากราฟไว้ข้างหลังมันจะเป็นอย่างนี้ อ่าแล้วผมก็ เอาตัวนี้เอาตัวนี้อ่ะ แบบสูตรใหม่อันนี้สูตรใหม่สูตรใหม่อ่ะตัวนี้แล้วกันนะ ประมาณนี้นะครับหกหมื่นห้าเอ้ยหกแสนห้ากับหกแสนสองก็ไม่ต่างกันมากน่าจะโอเคอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูกราฟผมนะ จึ๊บ จวบจังหวะนี้มาแล้ว กระตุกนิดนึงแล้วบอกว่ายืนงงจังหวะนี้ เฮือ เฮือเอออะไรวะเฮือเออนั่นนี่ตุ๊บอื้อ ตุ้ง คือประเด็นคือผม งงกับการกระตุกแล้วก็ตายกันหมด <laughs> งงมากเลยกระตุกแล้วก็ตุยกันหมดเลย on อยู่ไหมยัง on อยู่นะ <laughs> เจไทยยัง on อยู่นะเออเดี๋ยวเราต้องมาดูแบบลูซี่ของเราดีกว่า <coughs> อันนี้น่าจะตึง อันนี้ตึงนะครับเดี๋ยว ผมต้องเอาแบบนี้หน่อยนะครับผมจะผมชอบวางกราฟไว้ข้างหน้านะไม่รู้เป็นอะไรแต่จริงๆแล้วกราฟควรจะอยู่ข้างหลังนะครับทุกคนความจริงนะเออความจริงคือกราฟควรอยู่ข้างหลังนะครับไม่ควรอยู่ข้างหน้านะ เอออันนี้คือผมวางแบบเนี้ยอย่างเงี้ยอ่ะพลังเจ็ดแสนนะครับกับพลังเจ็ดแสนเจ็ดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่านี่เห็นไหมดูฝั่งเขาเห็นไหมของเขาจะมีกราฟกับบิ๊กมัมเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยคือดีนะทีมดีนะถ้ามีกราฟกับบิ๊กมัมอยู่ด้วยกันเนี่ยคือเก่งเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูไม่เชื่อ ผมจะสู้เขายากกว่าเดิมนะครับจังหวะนี้ เพราะว่าตัวกราฟเขา stun ทั้งทีมอย่างที่บอกนะครับ แบบขัด ulti ได้นะเออ เดี๋ยวนะ ทำไมกระตุกอีกแล้ว อ้าว เรียบร้อย เกิด อ๋อผมลืมบอกไปนะครับว่าทำไมตาเหี่ยวถึงใช้ ulti ใส่ผมแล้วผมไม่ตุยนะครับความจริงมันก็คือ อุ้ยโอ้โหตาเหี่ยวเอ้า ตาเหี่ยวเขาตึงนี่ว่าเดี๋ยวนะ ถ้างั้นเดี๋ยวนะขออีกทีได้ไหมขออีกทีขออีกที เฮ้ยตาเหี่ยวเขายังตึงเลย ขออีกที ดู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  เอื้อ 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 แอะ แอะ เอื้อ เฮ้ยทำไมตาเหี่ยวเขาตึงจังเลย <laughs> ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่า ว่าทำไมคริสผมถึงอึดนะครับจริงๆแล้วคริสผมมัน มันไม่ธรรมดานะครับนี่ เป็นไงครับหนึ่งดาว หนึ่งดาวทองแล้วนะครับคริสผมนะครับหนึ่งดาวทองแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมตาเหี่ยวเขาตีผมไม่เข้านะครับเพราะว่าผมอัพเป็นหนึ่งดาว โทษทีครับอืม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนเรื่องนั้นก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์ไว้นะครับถ้าใครอยากไปเล่นใหม่กับผมนะครับส่วนเซิร์ฟนี้ผมก็จะไม่ทิ้งนะเพราะว่ามีเพื่อนๆอยู่ในเซิร์ฟนี้เยอะเหมือนกันแต่ถ้าเพื่อนๆในเซิร์ฟนี้ไปคอมเมนต์ว่าเออผมเล่นใหม่ด้วยดีกว่าพี่อะไรเงี้ยก็ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับแต่ผมไม่ทิ้งเซิร์ฟนี้นะผมบอกเลยว่าผมไม่ทิ้งเซิร์ฟนี้เพราะว่าเป็นเซิร์ฟที่แบบผมปั้นมา ปั้นมาเถื่อนมาก <laughs> ใช้คำว่าโหดนะผมใช้คำว่าโหดมากเลยนะก็คร่าวๆประมาณนี้นะทุกคน ยังไงก็ คอมเมนต์ไว้นะครับ แล้วเจอกันนะทุกคน <laughs> ถ้าใครอยากเล่นใหม่นะ โอเค โซนเซิร์ฟที่ เก้าสิบสาม นะครับทุกคนไปเจอกันนะครับ ถ้าใครอยากเล่นใหม่ก็มานะ ผมเห็นคนคอมเมนต์เยอะมากว่าพี่เล่นใหม่หน่อยดิ พี่เล่นใหม่หน่อย เฮ้ยพี่ครับผมไปเล่นด้วยครับ เล่นใหม่หน่อยครับ อะไรเงี้ย ผมก็เลยมาถามความคิดเห็นของทุกคนว่าอยากเล่นใหม่กับผมไหม ถ้าอยากเล่นใหม่ก็เจอกันที่เซิร์ฟหรือโซน เก้าสิบสาม นะครับทุกคน แล้วพบกันคลิปในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับทุกคน กัดดูด บาย
Get any closer.